ศึกเลือกตั้งปี หกเก้า เพื่อไทยตีตื้นคะแนนพุ่ง คาดจะกวาดที่นั่งในสภาได้จัดตั้งรัฐบาลแน่นอน สวัสดีนะคะ คลิปนี้เรามาเกาะติดเลือกตั้งปี หกเก้า อีกนะคะ เพื่อไทยตีตื้นคะแนนพุ่งคาดจะกวาดที่นั่งในสภาได้จัดตั้งรัฐบาลแน่นอน ข้อมูลล่าสุดณต้นเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า พบว่าคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทย เริ่มมีสัญญาณดีขึ้น ตีตื้นขึ้นมาในบางพื้นที่และบางโพลสำรวจ ท่ามกลางบรรยากาศการเตรียมตัวเข้าสู่การเลือกตั้ง สองห้าหกเก้า จากรายงานของซุปเปอร์โพลเมื่อปลายเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ถึงมกราคม สองห้าหกเก้า ระบุว่า พรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยมขยับขึ้นมาเป็นอันดับสองที่ ประมาณ เจ็ดจุดแปด ล้านเสียงตามหลังพรรคภูมิใจไทยที่ขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง การแข่งขันในระดับตัวบุคคลผลสำรวจของ สวนดุสิตโพลชี้ว่านายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยม คะแนนนิยมอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ซึ่งใกล้เคียงกันกับ อันดับหนึ่งอย่างนายณัฐพงษ์เรืองปัญญวุฒิจากพรรคประชาชน ร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด อย่างมากเลย ซึ่งประชาชนให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาปากท้องและเศรษฐกิจร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่งเป็นจุดแข็งเดิมของพรรคเพื่อไทย รวมถึงการชนะเลือกตั้งซ่อมหรือรักษาฐานเสียงในพื้นที่สำคัญเช่นจังหวัดเชียงราย ที่ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยได้รับคะแนนสูงสุด แม้คะแนนจะเริ่มตีตื้นขึ้นในบางโพลแต่โพลอื่นๆเช่นนิดาโพลยังคงสะท้อนว่าในภาพรวม ระดับประเทศพรรคเพื่อไทยยังต้องขับเคี่ยวอย่างหนัก กับพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยที่มีกระแส ร้อนแรงเช่นกัน ซึ่งในขณะนี้พรรคเพื่อไทยได้ประกาศความพร้อมส่งผู้สมัครครบทั้ง สี่ร้อย เขต และและได้หมายเลขพรรคคือหมายเลข เก้า สำหรับการหาเสียงเลือกตั้ง สองห้าหกเก้า นี้นะคะ ซึ่งนายยศชนันให้สัมภาษณ์ภายหลังการจับสลากได้หมายเลข เก้า ว่าเป็นเบอร์ที่ดี และเป็นสิริมงคลสื่อสารง่าย ซึ่งจะเป็นส่วนที่ช่วยทำให้เราสามารถสื่อสารกับพี่น้องประชาชนได้ง่าย เป็นเลขที่จำง่าย พร้อมชู สัญลักษณ์ในการทำหมายเลขเก้าด้วย และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารในวันนี้ในการ เลือกตั้งสู้ศึกเลือกตั้งปี หกเก้า นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรนั้นคอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ